สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปอปลายทุกท่านครับ พบกันคือเก่าครับผม วันนี้พามาเที่ยว นะครับ
เต้นบ่ค่ะ
แก่งสะพือเนาะครับเนาะ แก่งสะพือครับ ช่วงนี้น้ำยังหลายอยู่ครับผม ครับ อยู่นี่มีบริการกุ้งเต้นนำนะครับเด้อ กุ้งเต้นแซ่บๆครับผม บรรยากาศ ของฝากกระหลายครับผม บรรยากาศงามๆนะครับเนาะ ของแก่งสะพือนะครับเนาะ ผู้มีคนมาขายผม เออ วิวสวยๆครับ ตัวนี้น้ำกำลังจะเบิดแล้ว เริ่มจะเห็นโขดหินแล้วครับพี่น้อง วิวสวยๆครับ แก่งสะพือนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบน กรุณาถอดรองเท้าเพิ่นวะ บรรยากาศนะครับเนาะ วิวสวยครับผม ประมาณเดือนเมษาครับผม นะครับน้ำก็จะ ลดไปครับ จะเห็นโขดหินงามๆครับ ครับบรรยากาศดีๆเนาะครับเนาะ แก่งสะพือนะครับ หลังจากเบิ่งวิวแล้วครับมาเบิ่งของฝากครับที่นี่ ของฝาก แก่งสะพือนะครับเนาะ บักหลายครับของฝาก กล้วยอบกล้วยหยังหลายแฮงครับ
มึงหาสามสอบเก้าสิบสามสอบเก้าสิบค่ะแม่แดง
อันสอบใส่ครับสอบอันสอบ
สอบนี่ราคาสอบป้านมึงใหญ่เลยค่ะนี่
ผมนึกว่าเป็นสอบปุ๋ยไหม
นี่นะนี่สอบป้านมึงใหญ่เลยสามสิบบาทสามสิบบาท
มาเลยครับเด้อของฝาก
จ้า ของฝากแกงสะพือจ้า ชมได้นะคะ ร้านกล้วยทอดพารวยค่ะ
ตามซื้อเลย
ทุกอย่างทุกอย่างจ้า
เอาเยอะไหม
โอ้กะโลเดียวเท่านั้นค่ะ
เพิ่นว่าสามสอบ
สามสอบสามสอบเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ ผมว่าแม่นสอบปุ๋ยครับผม โอ้ยแม่ค้าก็ตัวละบัดนี้ แม่ค้าตัวแล้วบัดนี้
พ่อปะคะ
สามสอบเก้าสิบว่าซั่น
สามสอบเก้าสิบค่ะ
ให้สามสอบร้อยก็ได้
มารอเบิ้งค่ะมารอเบิ้ง
ชิมเลยชิมเลย
ของฝากหลายแฮงครับผม
ข้างในจะมีหลายอย่างค่ะ
แต่ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับเด้อ
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
ของฝากจาก
ไม่เป็นไรค่ะเปลี่ยนได้
ตัวนี้จะเป็นกล้วยเบรกแตกหวานมากค่ะ
อันไหนคะคุณค่ะ
โอ้
จะทำจากกล้วยสุกงอม จ้ะก็สุกประมาณนี้นะคะจ้ะ
นะครับ
จะเป็นเบรกแตกหวานมากค่ะ หวานธรรมชาติไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ
กล้วยน้ำว้าสุกๆสด
หวานธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาล
เนี่ยครับร้านเพิ่นเพิ่น เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายอยู่
ๆค่ะราคาลดเลยค่ะ
ได้ค่ะเลย
ไม่เคยแพงถ่ายโปรโมทให้ด้วยค่ะ
เพราะว่า มากกับแวะเพิ่นนี่นะครับเด้อพุ่น ของร้านเพิ่นบักหลายนึง
จ้ะเลือกเลยห่อเล็กจะเป็นหกอย่างร้อยนะคะ ห่อเล็ก
น่ากินทั้งนั้นเลยครับ โอ้นะ ผู้ใดมาก็แวะเพิ่นนี่เด้อ
แวะเข้ามาลองชิมได้เลย
หลายแฮงครับพุ่นครับ สุดถนนครับผมโอ้สุด ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปครับผม